ปัจจุบันประเทศไทยมีการผลิตยาสามัญในประเทศ แต่ยังคงต้องนำเข้าสารตั้งต้นผลิตยา และยารักษาโรคจากต่างประเทศในมูลค่าตลาดที่สูงกว่า 70-80% สะท้อนให้เห็นว่ายังมีโอกาสสำหรับภาคธุรกิจในการพัฒนาและส่งเสริมการพัฒนาการวิจัยทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การแพทย์ของประเทศไทยให้ครบวงจร Life Science หรือวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตจะเป็นหนึ่งในธุรกิจ New S Curve กลุ่มปตท.ซึ่งเล็งเห็นถึงความสำคัญจากแนวโน้มของตลาด และคาดว่าจะสามารถเพิ่มอัตราการเติบโต GDP ให้ประเทศไทยได้สูงขึ้นถึง 3-5% กลุ่มปตท.เริ่มขับเคลื่อนธุรกิจ Life Science โดยจัดตั้งบริษัท Innobic Asia จำกัด เมื่อเดือนธันวาคม 2563 มุ่งหวังให้เป็นบริษัทชั้นนำด้านชีววิทยาศาสตร์ ที่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem และเป็นพันธมิตรในการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืน ประกอบไปด้วย 1. ธุรกิจยา 2. อาหารเพื่อสุขภาพ 3. วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์และระบบการวินิจฉัยโรค โดยมีการดำเนินการดังนี้ Innobic Asia ได้ร่วมกับบริษัท IRPC จำกัดมหาชน ตั้งบริษัทร่วมทุน บริษัท Inno Polymed จำกัด ผลิตผ้าไม่ถักไม่ทอด้วยวิธี melt blown ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำหน้ากากอนามัย เสื้อกาวและแผ่นกรองอากาศ เข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุนบริษัทยา Lotus Pharmaceutical บริษัทผลิตยาชั้นนำในไต้หวัน ในสัดส่วนการถือครองหุ้น 6.66% เป็นโอกาสในการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งในภูมิภาคอาเซียน จัดตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่าง Innobic Asia กับบริษัทโนฟู้ดจำกัดดำเนินธุรกิจพัฒนาและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารโปรตีนจากพืชแบบครบวงจร นอกจากนี้กลุ่มปตท.คำนึงถึงความมั่นคงทางสุขภาพระยะยาว ได้ร่วมมือกับหน่วยวิจัยในประเทศดำเนินการพัฒนานวัตกรรมวิทยาศาสตร์ชีวภาพมาโดยตลอดดังนี้ 1. ปตท.ร่วมกับองค์การเภสัชกรรม และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์พัฒนาโครงการโรงงานผลิตยารักษาโรคมะเร็งขั้นละเอียด เพื่อเตรียมผลิตยารักษามะเร็งแห่งแรกของประเทศไทย 2. ปตท.ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทย ต่อยอดจากสมุนไพรดั้งเดิมของไทยให้ได้คุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล 3. สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช องค์การเภสัชกรรมและปตท.ร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนากระบวนการสังเคราะห์สารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรมหรือ API สำหรับโรคโควิด-19 รวมถึง API ยาฟาวิพิราเวีย และยาเรเดมซีเวีย 4. อินโนบิกเอเชีย และศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม ร่วมลงนาม MOU สำหรับศึกษาการรักษาโรคมะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันบำบัด ซึ่งจะช่วยให้การรักษามีความแม่นยำและมีผลข้างเคียงน้อย รวมทั้งศึกษาการจัดตั้ง Regional Center เพื่อให้บริการห้องปฏิบัติการพิเศษแก่หน่วยงานหรือองค์กรด้านสาธารณสุขในภูมิภาคเอเชีย ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสำหรับการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็ง โดยคาดว่าจะเห็นผลการศึกษาภายในปี 2566 โดยกลุ่มปตท.นอกจากจะมุ่งพัฒนาธุรกิจ Life Science ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนแล้ว ยังต้องการสร้างการเติบโตไปพร้อมกับกลุ่มพันธมิตรด้วยแนวคิดแบบความร่วมมือ Partnership เพื่อให้สามารถต่อยอดธุรกิจและขยายการลงทุนไปยังตลาดระดับโลก รวมทั้งการสร้างความแข็งแกร่งให้ระบบสาธารณสุขของประเทศได้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น